ถ้ายังไม่มีคำตอบนะครับ เราจะนะครับขอแจ้งนะครับอปส.จะเข้าไปนะครับยื่นเอกสารถึงกรรมการการอิสลามประจำจังหวัดและกรรมการการอิสลามระดับประเทศฮะจะไปถามให้รู้ครับว่า พวกคุณบริหารคนยังไงคุณสอนศาสนาอิสลามยังไงสอนให้เกลียดชังคนต่างศาสนาทำไม นะครับคัมภีร์กุรอานคุณเนี่ยมีคำสอนที่เป็นภัยขนาดนี้คุณปล่อยไว้ได้ยังไง นะครับถ้าคุณไม่ประณามถ้าคุณไม่แก้ปัญหาโจรมุสลิม BRN เราจะไปหาคุณครับจะไปถามฮะ นะครับว่าคุณเป็นองค์กรที่ประเทศไทยเราเนี่ยยกย่องว่าเป็นองค์กรศาสนาอิสลาม นะครับเราให้ทั้งเงินเดือนพวกคุณเราให้คุณกินเงินเดือนกินเงินค่าตาฮาลานจากคนไทยพุทธเกือบ 200,000 รายการ เราให้เอางบประมาณแผ่นดินของคนทั้งประเทศไปให้พวกคุณใช้ไม่ว่าจะกิจการฮาลาลไม่ว่า ธนาคารอิสลามไม่ว่าจะพอบอฮัจไม่ว่าจะให้เรียนอิสลามมากมาย พวกคุณได้เงินของคนส่วนใหญ่ของประเทศไปบริหารเอาไปใช้จ่ายมากมายเลย แล้วนี่เหรอฮะคือการตอบแทนคนทั้งประเทศด้วยการที่ปล่อยให้โจรมุสลิมฆ่าคนไม่หยุดอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะกำหนดเวลานะฮะ ภายใน1 เดือน ถ้ากรรมการการอิสลามไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะไปยื่นเอกสารเราจะไปหากรรมการการอิสลามระดับประเทศเองครับ นะครับคุณเป็นองค์กรศาสนาอย่างไรคุณปล่อยให้คนมุสลิมฆ่าคนโดยไม่หยุด คุณไม่มีเอกสารเตือนกันเลยเหรอ บ่มเพาะกันอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปปล่อยให้ มุสลิมชายแดนใต้บอกว่า4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เป็นประเทศไทยคุณไปปล่อยได้อย่างนี้ได้ไง นะครับนี่คือการยื่นคำขาดนะครับ วันนี้ คือการรวมพลังคนไทยพุทธครั้งที่ 45 เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมีการความล่วงหน้านะฮะว่าจะไปไหนต่อนะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ